รายงานผลการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์เสาวลักษณ์ บุญจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทับหมัน ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอน สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู กิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน มีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารงานวิชาการ ครูจัดทำแผนจัดการเรียนรู้ และจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การบริหารงานทั่วไป ระบบสาธารณูปโภคให้อยู่ในสภาพที่ใช้การได้ดี โรงเรียนมีการตรวจซ่อมแซมระบบสาธารณูปโภคให้พร้อมใช้อย่างสม่ำเสมอ ทั้งระบบไฟฟ้า ระบบน้ำประปา และระบบอินเทอร์เน็ต ต่อเติมอาคารเรียนชั้นประถมศึกษา ปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำสุขสันต์ จัดทำสนามวอลเลย์บอล สนามบาสเกตบอล ปรับปรุงและซ่อมแซมห้องประชุม ปรับปรุงซ่อมแซมห้องสมุด จัดทำสวนหย่อมหน้าตึกสามชั้น ภูมิทัศน์ทั้งภายในห้องเรียน นอกห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ การบริหารงานงบประมาณ มีแผนปฏิบัติ มีการสรุปผลการดำเนินโครงการ และสรุปผลโรงเรียน มีการบริหารงานงบประมาณอย่างโปร่งใสเป็นปัจจุบัน ถูกต้องตามระเบียบกระทรวงการคลังสามารถตรวจสอบได้ การบริหารงานบุคคล ส่งเสริมพัฒนาในเรื่องการจัดการเรียนรู้ และคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพครู จนครูได้รับรางวัลทั้งระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค และระดับประเทศ ด้านการบริหาร การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วมที่ร่วมกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้พอเพียงโมเดล ต้นกล้าคนดี ลูกพระชนกจักรี วิถีพอเพียง ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมกับชุมชนและสหวิชาชีพหน่วยงานอื่น ช่วยเหลือนักเรียนที่มีสภาพลำบาก ประสานหน่วยงานต่างๆ ให้เข้ามาช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ทั้งทักษะการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา และมีความรอบรู้ในการบริหารงาน ร่วมกับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งในระดับสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่ และระดับชาติ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา การพัฒนารูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะความเป็นคนดีของนักเรียนโรงเรียนวัดทับหมัน โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาคุณลักษณะความเป็นคนดีตามอัตลักษณ์นักเรียน จากการดำเนินการในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลต่อตนเอง คุณภาพครู ผู้เรียน โรงเรียน และสอดคล้องกับบริบทของชุมชน จนเกิดผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ดังนี้ รางวัลนักเรียน รางวัลโครงงานคุณธรรมระดับประเทศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง การแข่งขันคัดลายมือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างการ์ตูน โครงการเพชรเสมา รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง แข่งขันฟุตบอลเยาวชน รางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศ การแข่งขันกรีฑา และกีฬาจังหวัด จำนวน เจ็ด รายการ ตัวแทนกลุ่มแข่งขันทักษะวิชาการระดับเขตพื้นที่ จำนวน สี่สิบเอ็ด รายการ รางวัลครู รางวัลเหรียญทองชนะเลิศโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ด้านโรงเรียนสุขภาวะ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ด้านส่งเสริมการใช้นวัตกรรม พี แอล ซี รางวัลเหรียญทองชนะเลิศโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลผู้ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนระดับประเทศ รางวัลตนเอง รางวัลคุรุสดุดี รางวัลพระพฤหัสบดี รางวัลผู้บริหารดีเด่น ด้านผู้มีการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง รางวัลชนะเลิศเหรียญทองโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ด้านการส่งเสริมการใช้นวัตกรรม พี แอล ซี รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองโอเบกอวอร์ดระดับชาติ การจัดการโรงเรียนสุขภาวะ รางวัลของโรงเรียน รางวัลเหรียญทองชนะเลิศโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ด้านผู้ปฏิบัติงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลเหรียญทองชนะเลิศโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ด้านการจัดการโรงเรียนสุขภาวะ รับคัดเลือกจากสพฐ โครงการอัจฉริยะเกษตรประณีต รางวัลเหรียญทอง หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมจากคุรุสภา รางวัลต้นแบบการจัดการเรียนรู้ การคิดแยกแยะ ต้านทุจริตศึกษา องค์กรคุณธรรมต้นแบบ รางวัลชุมชน พระวิทยาเจ้าอาวาสวัดทับหมัน ที่ปรึกษารางวัลโครงการคุณธรรมระดับประเทศ